ร้านป้าป้าบาบ้าเนี่ยของเขาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะตูน ราคาเนี่ยก็เป็นกันเอง เจ้าของเนี่ยเขานำเข้าสินค้ามาจากอเมริกาเลยนะ เอเคยคุยกับเขาแล้ว เขาให้ความรู้ให้รายละเอียดดีมากๆ แถมของเขาเนี่ยนะสต็อกแน่นเอียดโอ้โหของเพียบมากๆ พร้อมส่งก็มี pre-order ก็ได้ สั่งปุ๊บส่งปั๊บแสน sub ปุ๊บสั่งปั๊บ สนใจสั่งซื้อรายละเอียดอยู่ด้านล่างนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ที่ description ด้านล่างนะครับ สแกน คิว อาร์ code แอดไลน์เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้นะคะ เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าฤดูกาลเนี่ยยังคงดำเนินปกติค่ะ เราก็คงอยู่ในช่วงเพลย์ออฟกันแล้วนะคะ
ใช่ครับ
และเป็นช่วงนัดชิงสายด้วยค่ะ โอ้โหกำลังมันเลยนะคะแอดมินเอทุกคนนะคะรู้ดีค่ะว่าช่วงเพลย์ออฟเนี่ยมันดุเดือดแค่ไหนนะคะ
ใช่เลยครับ
น่าสนใจนะคะ วันนี้ค่ะ เราสองคนค่ะจะนำสถิติของที่สุดในเพลย์ออฟนะคะ ตั้งแต่ เอ็น บี เอ เนี่ยถือกำเนิดมาบนโลกนี้ค่ะ ในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ เรามาเริ่มมาที่การทำแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์เพลย์ออฟเท่าที่เคยมี เอ็น บี เอ มาค่ะ
สำหรับการทำแต้มที่มากที่สุดใน เอ็น บี เอ Playoff เกมเดียวเนี่ยนะครับ
อือฮึ
นั่นคือ michael jordan ครับทำใส่ Boston Celtics ครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะจำกันได้ เพราะว่าสารคดีกีฬาชื่อดังครับ The Last Dance เนี่ยเพิ่งจบลงไป
ค่ะ
ในเกมวันนั้นเนี่ยนะครับโอ้โห michael jordan เนี่ยต้องบอกว่าระเบิดฟอร์มจริงๆครับ ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามเนี่ยนะครับผู้เล่นของ Boston Celtics เนี่ยก็หยุดไม่อยู่จริงๆครับไม่ว่าจะข้ามไปวางข้ามไปลุยยิงค้างตัวกลางอะเรียกว่าทำทุกอย่างครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนี่ยผู้เล่นของ Boston Celtics ในวันนั้นเนี่ย
อือฮึ
พยายามจะนั่งแบบนั่งเอียงถอยหลังอ่ะไม่ต้องพยายามสบตากับโค้ชนะเพราะว่าไม่อยากจะเปลี่ยนตัวลงไป ไม่อยากจะต้องไปประกบ michael jordan ถ้าเกิดต้องไปประกบแล้วต้องเจอการเล่นแบบนี้เนี่ยมันขายหน้ามากๆนะครับและเกมเกมนี้เนี่ยแหละครับที่ทำให้
ค่ะ
Larry Bird ครับตำนานของ เอ็น บี เอ เนี่ยเขาได้พูดถึง michael jordan ว่าพระเจ้าเนี่ยจำแลงมาอยู่ในกายของ
อือฮึ
michael jordan หรือเปล่าเนี่ยมาเล่นบาสเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดจริงๆครับเกมนี้
จากวันนั้นนะคะจนถึงวันนี้ค่ะก็ สามสิบสี่ ปีแล้วนะคะ ยังไม่มีใครสามารถทำลายสถิตินี้ได้เลยค่ะ
ไม่มีครับ
ในวันนั้นนะคะ michael jordan ลงสนาม ห้าสิบสาม นาทีค่ะ กับเกมที่ต้องต่อเวลาถึง สอง ครั้งค่ะ กับผลงาน หกสิบสาม แต้ม ห้า rebound หก assist สาม steal กับ สอง บล็อกค่ะ ยิง field goal ห้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ยิงลูกโทษ ยี่สิบเอ็ด ลูกนะคะ ลง สิบเก้า ลูกหรือ เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถือเป็นการทำแต้มจาก สอง คะแนนและลูกโทษล้วนๆนะคะ ไม่มีการยิง สาม คะแนนเลยสักลูกค่ะ แม้ในที่สุดค่ะ celtics เนี่ยจะสามารถเอาชนะ bulls ไปได้
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ แต่เกมนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นที่สุดในการทำแต้มของ เพลย์ออฟ จริงๆค่ะ ทีนี้เมื่อพูดถึงการทำแต้มค่ะ เราไปต่อกันที่การทำแต้มมากที่สุดในช่วงต่อเวลานะคะ เท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของ เพลย์ออฟ กันค่ะ
ตะกี้เนี่ยนะครับเป็นการทำแต้มแบบทั้งเกมนะครับสำหรับ michael jordan แต่อันนี้ที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
คือการทำแต้มเฉพาะในช่วงต่อเวลาครับและคนที่สามารถทำแต้มมากที่สุดในช่วงต่อเวลาเนี่ยครับนั่นคือ Stephen Curry ครับเอ็ม วี พีสอง
อืม
สมัย ขวัญใจของใครต่อหลายคนในปัจจุบันเนี่ยแหละครับเขาสามารถทำได้ใน NBA Playoff รอบสองนะครับในปี สองพันสิบหก เกมที่ สี่ ครับในเกมวันนั้นเนี่ยเจอกับ Portland Trail Blazers ครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยครับก่อนที่จะเข้ามาเจอซีรีส์กับ Portland Trail Blazers เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเจอกับ Houston Rockets ครับและ Stephen Curry เนี่ยก็มีจังหวะหนึ่งที่เขาลื่นครับพอเขาลื่นปุ๊บเนี่ยโหเข่าเขาก็บาดเจ็บครับเป็นเอ็นเข่าด้านในเนี่ยมันบาดเจ็บหรือว่า เอ็ม ซี แอล เนี่ยแหละต้องพักยาวเลยครับกว่าจะกลับมาได้นี่ก็คือรอบสองเกมที่สี่ที่บอกเนี่ยแหละครับในเกมวันนั้นเนี่ยนะครับเขาลงเป็นตัวสำรองครั้งแรกเลยครับในรอบห้าปีของตัวเองตลอดสาม quarter เนี่ยยิงสามคะแนนไปเก้าลูกไม่ลงเลยครับทำแต้มได้แค่สิบสามคะแนนแต่พอเข้า quarter สี่เนี่ยเจ้าตัวก็ค่อยๆเริ่มมาครับและทั้งสองทีมเนี่ยก็ยื้อไปจนถึงช่วงต่อเวลาและในช่วงต่อเวลาเนี่ยครับที่ Stephen Curry เนี่ยระเบิดฟอร์มครับกดคนเดียวนะครับสิบเจ็ดคะแนนครับมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเพลย์ออฟครับเล่นเอาพอเลนมหาเศรษฐีเจ้าของทีมเนี่ยนะครับอ้าปากค้างเลยครับช็อกโอ้โห
อือฮึ
Stephen Curry ทำอะไรก็ลงไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นลุยเข้าไปวาง
อือฮึ
rebound เกมบุกตีแป้นทำบะเรียกว่าทุกอย่างครับไม่ใช่แค่ยิงสามคะแนนอย่างเดียวนะครับมาเป็นชุดๆเลยครับสิบเจ็ดแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเพลย์ออฟครับและไฮไลท์ของเกมเนี่ยมันอยู่ช่วงท้ายครับหลังจากที่ Curry เนี่ยโหระเบิดฟอร์มแบบสุดๆเจ้าตัวเนี่ยสะใจครับหลังจากที่เขาบาดเจ็บและกลับมาเกมแรกเนี่ยโอ้โหมันเหมือนอัดอั้นตันใจครับเจ้าตัวเนี่ยตะโกนในสนามเลยครับอ่านปากเนี่ยอ่านว่า
อือฮึ
I'm here I'm back คือเขาคือเขากลับมาแล้วตอนนี้เขากลับมาแล้วนะอะไรประมาณอย่างนี้ครับสุดยอดมากๆครับเกมวันนั้น
และเกมนี้นะคะเป็นเกมที่ตัว Stephen Curry เองเนี่ยค่ะเขาก็เลือกเป็นหนึ่งในหลายๆ moment ค่ะในเกมที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาด้วยค่ะผลงานของเขาในวันนั้นค่ะก็คือลงสนาม
ใช่ครับ
สามสิบหกจุดสาม นาทีนะคะในฐานะตัวสำรองค่ะด้วยผลงาน สี่สิบ แต้ม เก้า rebound แปด assist field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเจ้าตัวทำแต้มไป สิบเจ็ด แต้มในช่วงต่อเวลาคนเดียวเลยนะคะในขณะที่พอร์ตแลนด์ทั้งทีมค่ะทำได้ สิบสี่ คะแนนเท่านั้นเองค่ะโอ้โห เรียกได้ว่าทำแต้มเนี่ยมากกว่าพอร์ตแลนด์ทั้งทีมอีกนะคะ
ใช่
และสุดท้ายค่ะ พา Golden State Warriors นะคะ เอาชนะไปอย่างยอดเยี่ยมค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ และสถิติการทำแต้มในช่วงต่อเวลาของ Stephen Curry นี่นะคะ ยังถือว่าเป็นสถิติมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ เราไปต่อกันที่การยิง สาม คะแนนค่ะ มากที่สุดในประวัติศาสตร์ Playoff นะคะ ในเกมเกมหนึ่งกันค่ะ
เมื่อพูดถึงการยิงสามคะแนนเนี่ยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็ต้องนึกถึง Stephen Curry ขึ้นมาทันทีแต่ในกรณีนี้เนี่ยนะครับผู้ที่สามารถยิงสามคะแนนลงมากที่สุดในเพลย์ออฟเนี่ยนะครับนั่นคือคู่หู
อือฮึ
Splash Brother ของเขาครับนั่นก็คือ klay Thompson ครับคนนี้ยิงลงไปถึงสิบเอ็ดลูกครับโอ้โหต้องบอกมันเยอะจริงๆนะครับในประวัติศาสตร์ของเพลย์ออฟเนี่ยไม่เคยมีมาก่อนเลยครับและเกมวันนั้นก็คือใน เอ็น บี เอ Playoff ปี สองพันสิบหก ครับในรอบชิงสายครับระหว่าง โอ เค ซี กับ Warrior นั่นเองครับถ้าเกิดทุกคนจำได้เนี่ยในปีนั้นเนี่ย
อือฮึ
Golden State Warrior เนี่ยตาม โอ เค ซี อยู่ถึงสามต่อหนึ่ง
อือฮึ
ใครๆก็ว่าจบแล้วพอ Golden State Warrior ไล่มาเป็นสามต่อสองเนี่ยทีมก็ต้องไปเยือนกับ โอ เค ซี ครับหลายๆคนเนี่ยแฟนๆไม่ว่าจะสื่อหรือใครก็ตามเนี่ยก็คิดว่า
อือฮึ
โอ เค ซี เนี่ยจะต้องปิดซีรีส์ในเกมหกในบ้านตัวเองได้แน่นอนแต่วันนั้นครับ klay Thompson กลายร่างครับโอ้โหยิงยังไงก็ลงครับตั้งแต่เปิดเกมมาเลยยิงซบซบซบโอ้โหไม่น่าเชื่อมากๆครับโดยเฉพาะยิงลูกที่มันไกลมากๆก็ยังยิงลงครับต้องบอกว่าในวันนั้นเนี่ย klay Thompson เนี่ยช่วยชีวิต
อือฮึ
Golden State Warrior ไว้ได้เลยครับและเกมเกมนี้เนี่ยแหละครับทำให้ klay Thompson เนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ใน เอ็น บี เอ Playoff ขึ้นมาเลยครับ
อือฮึ ถือว่าสมฉายาของเขาจริงๆนะคะ
จริงครับ
klay เกมหกค่ะในเกมนั้นเนี่ยจำได้เลยค่ะ klay Thompson นี่ถือว่าสุดยอดจริงๆนะคะผลงานของเขาในวันนั้นค่ะลงสนาม สามสิบ เก้าจุดสาม นาที กับผลงาน สี่สิบเอ็ด แต้ม สี่ rebound ค่ะ ยิง สาม คะแนน สิบแปด ครั้ง ลง สิบเอ็ด ครั้งค่ะ เท่ากับ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โอ้โห โหดมากๆเลยนะคะ และในท้ายที่สุดค่ะ klay เกม หก ในวันนั้นนะคะ พาทีม Warriors ค่ะ ชนะไป หนึ่งร้อยแปด ต่อ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะคะ เรียกได้ว่าแฟนๆ โอ เค ซี เนี่ยช็อกไปตามๆกันเลยค่ะ
ช็อกครับ
เจอยิง สาม คะแนน สิบเอ็ด ลูกค่ะ โอ้โห ต่อไปค่ะ เราไปต่อกันที่จำนวนนาทีการลงสนามนะคะ มากที่สุดในประวัติศาสตร์ เพลย์ออฟ ของ เอ็น บี เอ กันค่ะ
สำหรับผู้ที่ลงสนามจำนวนนาทีมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเอ็น
ค่ะ
บี เอ Playoff เนี่ยครับเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือ
อืม
lebron James ครับ คนนี้นี่ต้องบอกว่าเขาตะลุยไปจนถึงนัดชิงเนี่ยนะครับถึง เก้า ครั้ง ตลอดชีวิตการเล่น Playoff เนี่ยเขาพลาดแค่ สอง ครั้งแรกในชีวิตการเล่น แล้วก็ฤดูกาลสุดท้ายทั้งหมดแค่ สาม ครั้ง ต้องบอกว่าโอ้โหจำนวนนาทีเนี่ยครับตั้งแต่รอบแรกไปจนถึงนัดชิงเนี่ยและยิ่งเจ้าตัวเนี่ยสามารถเข้าชิงได้ถึง เก้า ครั้งเนี่ยโอ้โหมันก็สะสมไปเรื่อยๆครับและยังไม่หมดนะครับเขาก็ยังมีโอกาสเข้าอีก
อืม
ในฤดูกาลนี้ก็เข้าแน่นอนแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยไอ้จำนวนนาทีอันนี้เนี่ยมันยังไม่สุด มันยังไปได้ต่อเนื่อง อันนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานความสม่ำเสมอความสุดยอดต่างๆของเจ้าตัวเนี่ยครับ
อืม
และในปัจจุบันนี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยอายุ สามสิบห้า ปี และฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่ สิบเจ็ด ทีมก็เข้าเพลย์ออฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีลุ้นในการคว้าแชมป์ อันนี้นี่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับ อายุเนี่ยทำร้ายอะไรเขาไม่ได้เลย การรักษาร่างกายเนี่ยมันสุดยอดมากๆ กับการลงสนามในเพลย์ออฟ หนึ่งหมื่นสี่สิบเก้า นาทีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
โอ้โห
โอ้โหในเพลย์ออฟเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันหนักหน่วงจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชนการอัดเข้าไปได้ฟาวต่างๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดไม่แข็งแกร่งจริงเนี่ยโถอันนี้ต้องบอกว่าไม่ไหวจริงๆครับ
สำหรับ lebron James ค่ะ ลงสนามใน เพลย์ออฟ ทั้งหมดเนี่ย สองร้อยสามสิบเก้า เกมเลยนะคะ กับเวลาลงสนาม หนึ่งหมื่นสี่สิบเก้า นาทีค่ะ หรือ สี่สิบสอง นาทีต่อเกมค่ะ โอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะ
เยอะมากครับ
ผลงานเฉลี่ยของเขาค่ะ ยี่สิบแปดจุดเก้า แต้ม แปดจุดเก้า rebound เจ็ดจุดหนึ่ง แอสซิสต์ ต้องบอกเลยจริงๆนะคะ มิเน่ลงสนาม สี่สิบสอง นาทีต่อเกมนี่โอ้โห
สุดๆครับ
ถือว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ
อืม
เมื่อพูดถึงการลงสนามใน เพลย์ออฟ ค่ะ ทีนี้ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าผู้เล่นคนไหนคะที่มีจำนวนเกมในการลงสนามมากที่สุดใน เพลย์ออฟ ค่ะ
ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยผู้ที่ครองจำนวนเกมการลงสนามมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ
อืม
เอ็น บี เอ Playoff เนี่ยนะครับนั่นคือเดริก ฟิชเชอร์ครับ อดีตยอดการ์ดแชมป์
ค่ะ
ห้า สมัยของ แอล เอ Lakers ครับ เขาลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยนะครับ สองร้อยห้าสิบเก้า เกมครับ อันดับสองคือทิมดันแคน อันดับสามคือ Robert ออรี ทั้งหมดเนี่ยนะครับคือ retire ไปหมดแล้ว
อืม
แต่สถิติอันนี้เนี่ยมันมีโอกาสโดน lebron James ทำลายครับ เพราะว่า lebron James เนี่ย สองร้อยสามสิบเก้า เกมแล้ว
อืม
ในขณะที่เดริก ฟิชเชอร์ robert ออรี ทิมดันแคนเนี่ย retire ไปหมดแล้ว แต่ lebron James เนี่ยยัง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเขามีโอกาสที่จะแซงครับ ขาดอีกแค่ ยี่สิบ เกมเท่านั้นก็จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง ในส่วนของเดริก ฟิชเชอร์เนี่ยครับเขาเข้ามาสู่ เอ็น บี เอ ด้วยการ draft ปีเดียวกับ kobe bryant ครับปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ทั้งสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันคว้าแชมป์ด้วยกันทั้งหมด ห้า ครั้งครับ แม้กระทั่งฟิชเชอร์เนี่ยย้ายไปอยู่กับยูทาห์แจ๊ส หรือสุดท้ายจะไปอยู่กับ โอ เค ซี ในช่วงท้ายชีวิตการเล่นเนี่ยนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ยูทาห์แจ๊สหรือ โอ เค ซี เนี่ยกำลังขาขึ้นมากๆครับอย่างอย่าง
อืม
โอ เค ซี เนี่ยก็มีทั้ง เค ดี มีทั้ง russell westbrook เรียกว่าเข้า เพลย์ออฟ รัวๆเขานี่เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากๆนะครับ แม้จะไม่ได้แบบโอ้โหโฉงฉางเล่นแบบยิงสามคะแนนแม่นมากมายขนาดนั้น แต่ลูกยากๆช่วยทีมได้ครั้งแล้วครั้งเล่าครับ ถ้าเกิดพูดชื่อเดริกฟิชเชอร์เนี่ยไว้ใจได้ในความนิ่งในความมากประสบการณ์ของเขาแม้ในช่วงท้ายเนี่ยจะเป็นตัวสำรอง
อือฮึ
ก็เป็นตัวสำรองที่ไว้ใจได้แน่นอนครับ
สำหรับเดริก ฟิชเชอร์นะคะ ลงสนามใน เพลย์ออฟ เนี่ยทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเก้า เกมค่ะ ผลงานเฉลี่ยทั้งชีวิตการเล่นของตัวเองใน เพลย์ออฟ นะคะ แปดจุดสาม แต้ม สองจุดสอง rebound สองจุดสาม แอสซิสต์ ยิง field goal สี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยิง สาม คะแนน สามสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ <sighs> ช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อย แอดมินเอไม่เคยให้พักเลยค่ะ ขอไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินตูนด้วยนะคะ
เพื่อแสน sub ครับ กด sub ตรงโลโก้ด้านข้างนี้นะครับ
เราไปต่อกันเลยนะคะ และใน เพลย์ออฟ ค่ะ ใครคือผู้ครองสถิติ double double ค่ะ นั่นก็คือการทำสิ่งดีนะคะ สองอย่างถึงสิบค่ะ
สำหรับผู้ที่ครองสถิติการทำ Double Double มากที่สุดใน เอ็น บี เอ Playoff เนี่ยครับ นั่นคือทิมดันแคนครับ
อือฮึ อืม
สุดยอดตำนานของ San Antonio Spurs ครับ เขาสามารถทำได้มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ครั้งครับโห
อือฮึ
ต้องบอกว่ามันเยอะจริงๆนะครับ เขาเป็นเสาหลักให้กับ San Antonio Spurs มาโดยตลอดครับ สิบเก้า ฤดูกาลเนี่ย เขาก็อยู่กับทีมทีมนี้มาโดยตลอดครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ลงทำการแข่งขันใน Playoff เนี่ย สิบแปด ฤดูกาลเพื่อนๆสงสัยว่าหายไปไหน
ค่ะ
หนึ่ง ฤดูกาล ต้องบอกว่าเขาบาดเจ็บนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เข้านะครับ ทีมของเขาเนี่ยเข้ารวดเลยครับยี่สิบสอง
อือฮึ
ฤดูกาลติดเนี่ย แต่เจ้าตัวเนี่ยบาดเจ็บ ก็เลยพลาดไปครั้งหนึ่ง ที่เหลือเนี่ยเข้ารวดเลยครับ สิบแปด ครั้งแฟนๆบาส เอ็น บี เอ ทุกคนเนี่ยนะครับรู้ดีเลยว่าความสุดยอดของทีมดันแคนนี่ขนาดไหน
อือฮึ
ในฤดูกาลปกติที่เราว่าสุดยอดแล้วเนี่ยพอเขาเข้าเพลย์ออฟเนี่ยทุกอย่างมันก็ดีขึ้นครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่สมมุติว่าลงสนามมาปุ๊บเนี่ยสามารถทำได้ระดับ ยี่สิบ แต้ม สิบ rebound อย่างเงี้ยเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยอันนี้ต้องถือว่าสุดยอดมากๆ การรักษามาตรฐานการรักษาความสุดยอดของเขาเนี่ยไม่มีตกเลยครับ สิบเก้า ฤดูกาลเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆครับ
สำหรับทีมดันแคนค่ะ เขาลงสนามนะคะ ใน เพลย์ออฟ เนี่ยทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเอ็ด เกมค่ะ และสามารถทำ double double ไปได้มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่เกมค่ะ
ใช่ครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ กับค่าเฉลี่ยในการเล่น เพลย์ออฟ ตลอดชีวิตการเล่นของตัวเองค่ะ คือลงสนามเฉลี่ย สามสิบเจ็ดจุดสาม นาทีต่อเกมค่ะ กับผลงาน ยี่สิบจุดหก แต้ม สิบเอ็ดจุดสี่ rebound สาม แอสซิสต์ ค่ะ โอ้โห เมื่อพูดถึง double double ค่ะ แน่นอนค่ะ เราก็ต้องพูดถึง triple double นะคะ นั่นก็คือการทำสิ่งดีๆค่ะ สาม อย่างถึง สิบ นะคะ คือใครคะที่ครองสถิติมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เพลย์ออฟ ของ เอ็น บี เอ ค่ะ
เมื่อพูดถึงคำว่า Triple Double ปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมี สองคนครับที่แวบเข้ามาในหัวเพื่อนๆครับนั่นคือออสการ์
อือฮึ
robert สันกับ russell westbrook เพราะว่า russell westbrook เนี่ยโหล่าสุดเนี่ยทำ Triple Double เป็นว่าเล่นเลย
อืม
แต่สำหรับใน Playoff เนี่ยไม่ใช่ทั้งสองคนเลยครับ คำตอบก็คือ Magic Johnson ครับ คนนี้คือครองสถิติทำ Triple Double มากที่สุดใน NBA Playoff ครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับเขาเนี่ยนะครับสูง หกฟุตเก้า หรือประมาณ สองร้อยหก เซนครับ สามารถทำแต้มก็ได้ rebound ก็ได้ โดยเฉพาะการจ่ายบอลสร้างจังหวะให้เพื่อนเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นไฮไลท์ของเขาเลย
อือฮึ
มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยครับสามารถทำ Triple Double ได้ครั้งแล้วครั้งเล่าครับใน NBA Playoff แต่สุดท้ายเนี่ยในปี เก้าสิบเอ็ด ครับ เจ้าตัวเนี่ยตรวจพบเชื้อ เอช ไอ วีครับเขาก็เลยต้องเลิกไปโดยปริยาย
ค่ะ
แม้พวกเราเนี่ยจะเห็นเขากลับมาเล่นในกีฬาโอลิมปิกในปี
อือฮึ
เก้าสิบสองเนี่ยครับ หรือจะเป็นในช่วง เอ็นบีเอ ครับปี เก้าสิบหก เนี่ยเจ้าตัวก็กลับมาเล่นแว็บหนึ่งครับ แต่มันก็ไม่ได้มากมายอะไร อันนี้ต้องบอกว่าเป็นตำนานจริงนะครับ การทำ Triple Double สามสิบ ครั้งใน NBA Playoff ของเขาเนี่ย อันนี้ยังครองสถิติจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
สำหรับ Magic Johnson ค่ะ เล่น Playoff ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ เกมนะคะ สามารถทำ Triple Double ได้ทั้งหมด สามสิบ ครั้งเลยนะคะ ผลงานค่าเฉลี่ยใน Playoff ตลอดชีวิตของเขาก็คือลงสนามเฉลี่ย สามสิบเก้าจุดเจ็ด นาทีต่อเกมค่ะ กับผลงาน สิบเก้าจุดห้า แต้ม เจ็ดจุดเจ็ด rebound สิบสองจุดสาม assist ค่ะ ยิง field goal ห้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ค่ะ ในตอนนี้นะคะสำหรับอันดับ สอง ตอนนี้นะคะ เป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจาก lebron James ค่ะ ตอนนี้ค่ะเขาทำได้ไปถึง ยี่สิบสาม ครั้งแล้วนะคะ และชีวิตการเล่นของเขาเนี่ยค่ะ โอ้โห ยังคงดำเนินต่อไปได้อีกนานเลยค่ะ
ใช่ครับ
ดังนั้นค่ะ พวกเราต้องมาติดตามชมกันนะคะ แม้จะไม่ง่ายค่ะแต่ก็ดูแล้วยังมีเวลาและก็มีโอกาสที่จะทำลายสถิติของ
ไม่ง่ายครับ จริง
Magic Johnson ได้นะคะสำหรับ lebron James ในอนาคตค่ะ เมื่อพูดถึงการทำ Triple Double นะคะ นี่ก็เรียกว่ายากนะคะ ทีนี้ค่ะ เรามา step ความยากขึ้นมาอีก step หนึ่งค่ะ คือการทำ Triple Double ค่ะ ได้พร้อมกันกับเพื่อนร่วมทีมค่ะ ถือเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ NBA Playoffs ค่ะ คือใครคะ
อันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันยากจริงนะครับ
อืม
เอ็น บี เอ เนี่ยปัจจุบันนี้เป็นฤดูกาลที่ เจ็ดสิบสี่ ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับที่เพื่อนร่วมทีม สอง คนเนี่ยจะสามารถทำ Triple Double ในเกมเกมเดียวได้แบบนี้ใน Playoff ครับและคู่ที่สามารถทำได้คู่แรกในประวัติศาสตร์เนี่ยครับนั่นคือ Stephen Curry ครับกับ
ค่ะ
Draymond Green ครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับหลายๆคนเนี่ยยังคงจำกันได้แน่นอนนั่นคือใน NBA Playoff ปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานี่เองครับ
อือฮึ
นัดชิงสายครับระหว่าง Portland Trail Blazers กับ Golden State Warriors เกมที่สี่นี่แหละครับเป็นเกมที่ Golden State Warriors เนี่ยทำการ sweep ครับหรือว่าเก็บ สี่ศูนย์ เนี่ยแหละครับโอ้โหในเกมวันนั้นนี่ต้องยอมรับเลยนะว่า Portland Trail Blazers เนี่ยก็สู้ตายจริงๆครับเขาไม่อยากจะแพ้
ค่ะ
สี่ศูนย์ ครับเขาสู้ตายต่อหน้าแฟนๆในสนามเนี่ยแต่ในวันนั้นเนี่ยต้องยอมรับเลยว่า Stephen Curry กับ Draymond Green เนี่ยทำได้ไหลลื่นมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการส่งการสร้าง play ให้เพื่อนการทำแต้มเองการ
อือฮึ
rebound ต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะ Stephen Curry ในการ rebound เนี่ยโอ้โหเยอะจริงๆครับไม่น่าเชื่อเลยครับดังนั้นเนี่ยนะครับในเกมวันนั้นเนี่ยไม่ว่า Portland Trail Blazers เนี่ยจะสู้ตายยังไงไปยื้อไปจนถึงช่วงต่อเวลาก็ตามเนี่ยแต่พอเจอสองแกนหลักสองคนของทีมแบบนี้เนี่ยทำแบบนี้เนี่ยแม้วันนั้นจะไม่มีเควินดูแรนต์ด้วยนะครับแต่ก็ต้าน
อือฮึ
Golden State Warriors ไม่ไหวจริงๆครับโดนไป สี่ศูนย์ ครับในปีนั้น
อย่างที่มินเอบอกนะคะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นยากจริงค่ะที่เพื่อนร่วมทีมกับทีมทีมเดียวกันนะคะ
ยากมากครับ
จะสามารถทำ Triple Double ได้พร้อมกันใน
อืม
Playoff แบบนี้นะคะ ในเกมวันนั้นค่ะ Stephen Curry ลงสนาม สี่สิบเจ็ดจุดสอง นาทีค่ะ กับผลงาน สามสิบเจ็ด แต้ม สิบสาม rebound สิบเอ็ด assist ค่ะ ในขณะที่ draymond Green นะคะ ลงสนาม สี่ส สิบสามจุดสอง นาทีค่ะ กับผลงาน สิบแปด แต้ม สิบสี่ rebound สิบเอ็ด assist ค่ะสำหรับเกมวันนั้นนะคะ Stephen Curry เนี่ยสามารถ rebound ได้ถึง สิบสามครั้งค่ะโอ้โหถือว่าเยอะมากเลยจริงๆนะคะ
เยอะมาก จริงครับ
เราไปต่อกันที่ผู้เล่นที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ นะคะ ที่สามารถทำแต้มในเพลย์ออฟได้ค่ะ
สำหรับนักกีฬาที่อายุมากที่สุดนะครับแล้วก็สามารถทำแต้มได้ในประวัติศาสตร์ของ
อืม
เอ็น บี เอ Playoff เนี่ยนั่นก็คือ robert parish ครับในวัย สี่สิบสาม ปี สองร้อยห้าสิบเอ็ด
อืม
วันครับเขาคืออดีตเซนเตอร์ตัวเก่าของ Boston Celtics ในยุค Larry Bird เนี่ยแหละครับแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ยเขาได้ย้ายมาอยู่กับ Chicago Bulls ครับและในเกมวันนั้นนี่ก็คือ เอ็น บี เอ Playoff รอบสองครับในเกมที่สองในเกมวันนั้นเนี่ย Chicago Bulls เนี่ยแพ้ต่อ Atlanta Hawks ครับ
อืม
Atlanta Hawks ในตอนนั้นเนี่ยมีดิเคมเบ้มูทอมโบครับเป็นเสาหลักของทีมในเกมวันนั้นเนี่ยพอทีมแพ้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ปล่อยให้กับ robert parish เนี่ยลงค่อนข้างเยอะแล้ววันนั้นเองครับเขาก็สามารถทำแต้มได้และแต้มที่เขาสามารถทำได้ในวันนั้นเนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นประวัติศาสตร์ครับเขาคือผู้เล่นที่อายุมากที่สุดครับที่สามารถทำแต้มได้ในเพลย์ออฟครับ
อืม ในเพลย์ออฟเนี่ยนะคะ อายุมากขนาดนั้นเนี่ยถ้าลงไปแล้วเจอเด็กๆ
อืม
ฟิตๆอัดเนี่ยอาจหัวใจวายตายได้เลยนะคะเอมิเน่
ใช่ครับ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเพลย์ออฟเนี่ยเขาไม่ปล่อยแน่ครับ
ค่ะ ในเกมวันนั้นค่ะ robert parish เขาลงสนามไป สิบ นาที ยี่สิบห้า วินาทีนะคะทำไปได้ สอง แต้ม สอง rebound ค่ะ กับ สาม บล็อก นี่ก็เรียกได้ว่าเต็มที่แล้วจริงๆนะคะ ถ้าใครได้ชมเกมเกมนั้นเลยค่ะ จะเห็นเลยค่ะว่าสภาพร่างกายของเขาเนี่ยไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ
ครับ
ขาแข้งนี่พร้อมจะ retire แล้วนะคะ ได้แค่นี้นี่ถือว่าสุดยอดมากจริงๆเลยค่ะ
ใช่
และสุดท้ายค่ะ เขาก็คว้าแชมป์ที่ สี่ ของตัวเองนะคะ แล้วก็ retire หลังจากจบฤดูกาลนั้นค่ะ เมื่อมีนักกีฬานะคะ ที่อายุมากที่สุดที่สามารถทำแต้มได้ใน เอ็น บี เอ Playoffs ค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่นักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ นะคะ และสามารถทำแต้มได้ใน เอ็น บี เอ Playoff ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเขาคนนั้นคือใคร
สำหรับนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดนะครับแต่สามารถทำแต้มได้ใน
อือฮึ
เอ็น บี เอ Playoff เนี่ยคนนั้นก็คือ kobe bryant ครับผู้ที่อยู่บนสวงสวรรค์ตอนนี้เนี่ยครับเขามีอายุ
อืม
สิบแปด ปี สองร้อยสี่สิบห้า วันครับในขณะนั้นเนี่ยคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เช่นเดียวกับ robert parish เลยครับ robert parish เนี่ยกำลังเลิกแต่โคบี้
ค่ะ
bryant เนี่ยเพิ่งเริ่มโอ้โหต้องบอกว่ามันเป็นปีเดียวกันเลยนะครับในตอนนั้นเนี่ยครับสถานะของ kobe bryant เนี่ยเขาคือเด็กมัธยมคนหนึ่งครับที่เข้าสู่ เอ็น บี เอ แน่นอนครับโอกาสในการลงสนามของเขาเนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากๆครับในปีแรกของเขาเนี่ยและใน เอ็น บี เอ Playoff แน่นอนเขาก็เป็นตัวสำรองครับแต่เมื่อโอกาสมันมาถึงเขาก็สามารถทำได้ครับและไอ้แต้มน้อยๆที่เขามีโอกาสได้ลงสนามเนี่ยครับมันก็ทำให้เขาครองสถิติครับเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดครับใน
อือฮึ
เอ็น บี เอ Playoff ที่สามารถทำแต้มได้ใน Playoff เนี่ยเด็กอายุ สิบแปดเนี่ยทำแต้มได้ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับ
อือฮึ จริงๆแล้วนะคะต้องบอกเลยค่ะสำหรับเด็กนะคะที่เพิ่งจบจากมัธยมเนี่ยอย่าง kobe bryant ค่ะถือว่าเป็นโอกาสที่ยากมากๆเลยนะคะที่จะได้ลงเล่นในเพลย์ออฟค่ะอย่างที่เขาได้ให้สัมภาษณ์ใน The Last Dance นะคะเขาบอกว่าในช่วงที่เขาเนี่ยเข้ามาใน เอ็น บี เอ ค่ะในตอนนั้นน่ะลีกเนี่ยเต็มไปด้วยผู้เล่นที่มากประสบการณ์และอาวุโสนะคะซึ่งแตกต่างจาก เอ็น บี เอ ในตอนนี้เลยค่ะที่เต็มไปด้วยผู้เล่นที่อายุน้อยเด็กนะคะแล้วก็กำลังเติบโตค่ะย้อนกลับไปในตอนนั้นค่ะเป็นเกมที่
ครับ ใช่
แอล เอ Lakers นะคะเจอกับ Portland Trail Blazers ค่ะ kobe bryant ค่ะได้รับโอกาสลงในเพลย์ออฟนะคะ ส สี่สิบหก วินาทีค่ะ ฟังใหม่ค่ะ สี่สิบหก วินาทีเท่านั้นเองนะคะ และเขาก็สามารถทำได้ สอง คะแนนค่ะ คือยิงลูกท้ายเกมไป หนึ่ง ลูกค่ะ และนั่นค่ะก็คือ Play-off เกมแรกในชีวิตของเขานะคะ และก็เป็น สอง คะแนนแรกในเกม Play-off ของเขาค่ะ เหล่านี้นะคะก็คือบางส่วนของสถิติที่สุดค่ะในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ Playoff ค่ะ เพื่อนๆคิดว่าสถิติไหนเนี่ยโดนใจเพื่อนๆที่สุดคะคอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้เป็นกำลังใจพวกเราทั้งสองคน subscribe พวกเราที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี้นะคะ กับสโลแกนใหม่ของ แอดมิน A ค่ะ นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ